ครั้งแรกที่ไปเห็นเรือเนี่ยเราก็คิดว่าหูเรามาไกลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยพอเราไปทำงานเนี่ยมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่เราคิดไม่มีวันหยุดเลย คุณมีความอดทนมากแค่ไหน มันก็เหมือนเป็นบททดสอบนะคะว่าเราจะผ่านมันไปได้ไหมก็มีหลายคนนะคะที่ผ่านตรงนั้นไปไม่ได้แล้วก็โอเคขอกลับบ้าน เราต้องเก็บเงินกลับไปบ้านให้ได้มากที่สุดกิ๊กทำมาสองปีค่ะก็หลายแสนค่ะถ้าเราไม่ได้ทำงานเป็นลูกเรือเราไม่มีทางได้มาที่นี่แน่ๆเลย ล่าสุดกิ๊กดูแลสองส่วนคือในส่วนของลูกค้าค่ะกิ๊กจะอยู่ในส่วนของ chef's table ละค่ะคือจะเป็นห้องอาหารที่เรียกว่าเป็นคอร์สที่แพงที่สุดของบนเรือเลยค่ะในส่วนของลูกเรือกิ๊กก็เป็นทีมที่ดูแลกัปตันกับทีมของผู้บริหารของในเรือค่ะกิ๊กจะเป็นพนักงานเสิร์ฟสมมุติว่าเป็นส่วนของ chef's table ใช่ไหมคะก็จะมีเชฟใหญ่ของเรือค่ะจะปรุงอาหารเราจะเป็นคนดูแลลูกค้าในส่วนของเครื่องดื่มกับอาหารนั้นๆเรือของเราเป็น fun ship ใช่ไหมคะพอเราได้มีโอกาสไปดูแลลูกค้าแล้วเนี่ยเรือทั้งเรือเนี่ยจะมีแต่ความสนุกสนานจริงๆค่ะมีสระว่ายน้ำมีดนตรีเล่นตลอดเวลาเลยค่ะไม่เคยหลับไหลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยความวัฒนธรรมฝรั่งด้วยนะคะก็จะแบบเฮฮากันเหมือนเพื่อนเลยค่ะลูกเรือเนี่ยรวมกันแล้วเป็นร้อยประเทศเลยนะคะถามว่า you มาจากประเทศอะไรซึ่งพูดชื่อมาแบบมันมีประเทศนี้บนโลกด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นความน่ารักอย่างหนึ่งบนเรือด้วยอะค่ะพอไปถึงปุ๊บครั้งแรกที่ไปเห็นเรือเนี่ยเราก็คิดว่าหูเรามาไกลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเรือลำใหญ่มากลำใหญ่มากๆหลังจากนั้นห้าโมงเย็นทำงานเลยค่ะอีกแปดเดือนเราไม่มีวันหยุดเลยมันก็ล้าแหละค่ะแรกๆแต่พอหลังๆมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้เหนื่อยเราก็พักนอนพักหาเวลาพักการออกไปเที่ยวข้างนอกนั่นคือการพักผ่อนของเราเรากลับมาเราก็เหมือนชาร์จตัวเองจากที่เราคิดว่าเฮ้ยมันจะต้องอยู่เรือนานๆแน่เลยเหมือนที่กิ๊กคิดตอนแรกกลับกลายเป็นว่าหุย happy จังเลยได้ออก port อีกแล้วไม่เคยเห็นที่นี่เลยเดี๋ยวเราออกไปดูตรงนู้นดีกว่าตรงนี้ดีกว่าจริงๆกิ๊กจะตื่นเต้นกับทุกๆสถานที่ถึงแม้ port เนี้ยกิ๊กจะออกแล้วอ่ะกิ๊กก็จะออกไปอีกกิ๊กชอบออกไปเห็นสิ่งที่แบบเราไม่รู้ว่าเราจะได้กลับมาที่นี่อีกหรือเปล่าเพื่อนก็จะแซวว่า you ออกตลอดเลยนะ you ไม่เคยเหนื่อยเลยเหรออะไรเงี้ยแต่กิ๊กคิดว่าเนี่ยมันคือการพักผ่อนของเราการได้ออกไปเห็นในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นที่ที่กิ๊กประทับใจที่สุดก็คือเบอร์มิวดาเนี่ยแหละค่ะเป็นเกาะเล็กๆไม่ได้มีอะไรฉูดฉาดให้เรารู้สึกว่าว้าวอะไรแต่ว่าเรารู้สึกว่าที่นี่คือเบอร์มิวดานะมันคือมันคือสิ่งที่แบบถ้าเราไม่ได้ทำงานเป็นลูกเรือเราไม่มีทางได้มาที่นี่แน่ๆเลย
ฮัลโหล roommate ฮัลโหลอัมเบอร์คอฟ อันนี้เป็นที่ที่ถ่ายทำ Jurassic Park นะจ๊ะ บอกก่อน
เริ่มต้นเลยนะคะเราไปแบบเราไม่ทราบอะไรเลยเราตั้งใจเลยว่าโอเคฉันมาที่เนี่ยไม่ว่าฉันจะได้รับหน้าที่อะไรเราต้องทำให้ดีที่สุดพอเราไปทำงานเนี่ยมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่เราคิดเราไม่ได้ไป service ลูกค้าเลยเราต้อง service ลูกเรือด้วยกันเองก่อนซึ่งมันค่อนข้างหนักมากจริงๆค่ะเพราะว่าลูกเรือทุกคนเหนื่อยเราเป็น waitress ใช่ไหมคะเราเริ่มต้นจากการเสิร์ฟลูกเรือด้วยกันทุกคนเหนื่อยทุกคนทานเยอะเราต้องเติมอาหารถามว่าเหนื่อยไหมตอนแรกๆมันมีช่วงเวลาปรับตัวอยู่แล้วค่ะแต่เราอะค่อนข้างเตรียมตัวเตรียมใจไปอยู่แล้วแล้วกิ๊กอะเป็นคนที่ไม่กลัวงานหนักทุกคนต้องทำงานวันละสิบชั่วโมงต่อวันนะในเดือนแรกๆเลยอะกิ๊กได้รับคัดเลือกให้เป็น nominee employee of the month นะคะด้วยความที่เป็นคนไทยด้วยอะค่ะเราก็จะค่อนข้างมีความนอบน้อมมี service ไหมหลังจากนั้นก็คือได้เริ่มขึ้นไปทำงานกับลูกค้าเราอะตั้งใจว่าโอเคเราใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีเท่ากันแต่ว่าเราต้องเก็บเงินกลับไปบ้านให้ได้มากที่สุดอันนี้กิ๊กทำมาสองปีค่ะก็ก็หลายแสนค่ะรายได้อะค่ะขึ้นไปตอนแรกเลยเราไปดูแลลูกเรือด้วยกันกิ๊กได้เก้าร้อยเหรียญมันก็ประมาณ สามหมื่น เนาะต่อเดือนเมื่อไหร่ที่เราขึ้นไปดูแลลูกค้าเราก็จะได้ทิปเงินเดือนเราก็เพิ่มมากขึ้นทำมากก็ได้มากแล้วหลังจากนั้นมันก็จะมีแยกไป restaurant ต่างๆพอเรามีประสบการณ์มากขึ้นเราขอโอกาสจากเจ้านายล่าสุดอย่างเงี้ยค่ะถ้าตีเป็นเงินไทยกิ๊กได้เงินเดือนประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่น นะคะถ้าเกิดสมมุติกิ๊กได้โปรโมทเป็น steakhouse ก็น่าจะรวมๆอยู่ที่เฉลี่ยประมาณแสนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ steakhouse เนี่ยค่อนข้างจะเป็นห้องอาหารที่สร้างรายได้มากที่สุดมันก็เหมือนเป็นบททดสอบนะคะว่าเราจะผ่านมันไปได้ไหมก็มีหลายคนนะคะที่ผ่านตรงนั้นไปไม่ได้แล้วก็โอเคขอกลับบ้าน มีช่วงเวลาที่เราเหนื่อยที่เราท้อแต่ว่ากิ๊กจะเป็นคนค่อนข้างจะ enjoy กับสิ่งรอบข้างแล้วก็เรารู้ว่าเราอ่ะกำลังทำอะไรอยู่เรามาแปดเดือนแต่เรารู้ว่าเรามีวันกลับแน่นอนเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เราอยู่เราอยู่ยังไงให้เรา happy เราเหนื่อยเราหาวิธีกำจัดความเครียดออกไปไปนั่งคุยกับเพื่อนชาตินู้นชาตินี้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันสำหรับกิ๊กมันก็เป็นวิธีที่แบบทำให้เราเวลาผ่านไปเร็วแล้วก็ไม่ได้แบบมาโฟกัสว่าโหเมื่อไหร่จะได้กลับบ้านสักทีเหนื่อยจังเลยวันหยุดก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยสำหรับกิ๊กไม่ได้คิดแบบนั้นมองย้อนกลับไปกิ๊กคิดว่ามันไม่ง่ายค่ะแต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันยากจากตอนแรกที่เราคิดว่าเราอ่ะมุ่งที่รายได้เป็นหลักตอนนี้กิ๊กกลับมองว่ามันเปิดมุมมองใหม่ให้กับเราการที่เราได้ทำงานกับชาวต่างชาติเจ้านายเป็นชาวต่างชาติค่อนข้างจะมีกฎระเบียบมีความยืดหยุ่นแต่มันเป็นสิ่งที่คิดว่าเรา happy เราได้เรียนรู้ภาษานู้นภาษานี้เที่ยวตามที่ต่างๆมันกลับกลายเป็นว่ามากกว่าเงินมันคือประสบการณ์ที่เราคิดว่าถ้าเราไม่ได้ทำงานเนี้ยเราคงไม่ได้รับประสบการณ์เหล่านี้แน่ๆกิ๊กโชคดีตรงที่กิ๊กเป็นคนที่ค่อนข้างจะเรียนรู้แล้วก็ไม่ได้คิดว่าไม่ไหวแล้วหรือว่ายากจังเลยเพราะว่ากว่าเราจะไปถึงตรงนั้นได้กิ๊กก็บอกเลยว่ามันไม่ง่ายเหมือนกันและกิ๊กก็ตั้งใจมากๆเราเลยพยายามมองให้มันเป็นเรื่องที่ สนุกเรื่องที่เราอยากจะเรียนรู้ไปกับมันสำหรับคนที่สนใจอาชีพนี้นะคะที่คิดว่ามันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยสำหรับคนที่อยากจะเก็บเงิน เพราะว่ารายได้เนี่ยค่อนข้างมากแล้วเราก็ไม่ได้ต้องเสียไปกับค่าใช้จ่ายต่างๆ เราได้ไปเห็นอะไรที่เราไม่เคยเห็น เราได้ไปเที่ยวโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินไปเอง บางที่ที่เราแบบไม่ได้คิดว่าเราจะได้ไปเราก็ได้ไป แต่ข้อเสียแน่นอนค่ะ มันก็มีเมื่อคุณได้เงินมาเยอะ แล้วคุณไม่เก็บ เท่ากับคุณก็ไม่เหลือ แน่นอนนะทำงานหนักค่ะ ก็คือทำงานหนัก แปด เดือน ไม่มีวันหยุดเลย คุณมีความอดทนมากแค่ไหน ถ้าคุณ happy ที่คุณจะอยู่ได้ แปด เดือน กับรายได้เท่านี้ กับสิ่งที่คุณไปเจอ นั่นนะคะกิ๊กคิดว่าก็น่าสนใจ คุ้มค่าที่จะไปลองดูค่ะ